กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ของป๋าจอนทุกคนนะครับ วันนี้ทีมงานป๋าจอนได้ไปถ่ายลงใน YouTube นะครับ ในงานงิ้วของตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
ข้าวสารมงคลนะครับกระสอบละห้ากิโล
ประจำปีสวัสดีครับพี่น้องทุกๆท่านนะครับวันนี้นะครับทีมงานป๋าจอนได้มาถ่ายทำในงานงิ้วนะครับที่ตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
ยี่สิบรางวัลเลยนะครับ จะมีเสื้อครับของศาลเจ้าพ่อพุเตยให้ยี่สิบรางวัลเลยนะครับ พัดลมสิบตัวนะครับ ครับพัดลมสิบตัวนะครับตู้เย็นอีกสองเครื่องนะครับตู้เย็นเครื่องซักผ้าอย่างใหญ่เลยนะครับอีกสองรางวัลนะครับ
อยู่ที่ตลาดพุเต ยนะครับ ประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ สองคันนะครับ
บริเวณงานงิ้วนะครับ
ครับแล้วก็
ประจำปีนะครับไปดูด้วยกันครับวันนี้
อย่างดีนะครับเราที่หนึ่งนะครับกันเลย
มีอะไรบ้างครับนี่เริ่มแล้วครับสตาร์ทแล้วครับนี่
Honda ร้อยสิบ ไอ ล้อแม็กนะครับรถล้อแม็กเขาเรียกมอเตอร์ไซค์ร้อยเดียวมอเตอร์ไซค์คันละหนึ่งร้อยบาท
ตอนนี้ยังไม่ได้เล่นนะครับ
เรียนเชิญสนใจนะครับเข้ามาที่ศาลเจ้านี่ได้เลยครับเดี๋ยวผ่านไปผ่านมาแล้วเข้ามาไหว้เจ้าพ่อกันก่อนก็ได้นะครับ
ยังไม่เล่นนะครับงิ้ว ครับนี่คือตัวมังกรนะครับ
เราผ่านไปผ่านมามาไหว้เจ้าพ่อก่อนก็ได้นะครับ
ตัวมังกร
มาร่วมมาถ่ายรูปเช็คอินที่หน้าศาลเจ้าได้นะครับปีนี้
ไปครับ นี่คือ
เรามีนะครับ prop สิงโต
หน้าศาลเจ้า
เหมือนกับสิงโตที่เขาที่เขาเล่นกันนี่แหละครับเล่นได้เลยนะครับสิงโต
ตำบล เตยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เล่น เดี๋ยวถ้าเล่นเดี๋ยวผมจะถ่ายพี่น้องได้ดูนะครับ
ให้เรามาถ่ายรูปได้นะครับก็เรียนเชิญนะครับมีโอกาสแล้วมาเที่ยวงานงิ้วเจ้าพ่อพุเตยแล้วนะครับ
เจ้าพ่อพุเต
มีโอกาสได้รับรางวัล
ย
มีโอกาสได้รับรางวัลครับเรียนเชิญเข้ามาหน้าศาลเจ้านะครับเข้ามาด้านในได้เลยนะครับ
นี่คือศาลเจ้าพุเตยนะครับ ที่พี่น้องชาวตำบลพุเตย
ครับสนใจ
อ่า
สลากการกุศลก็เรียนเชิญครับเดี๋ยวจะมาไหว้เจ้าพ่อก่อนสวยจัดมาชุดใหม่เลย
ได้สักการะบูชากราบไหว้แล้ว เตย
อ่านะครับเดี๋ยวจะมีการแสดงมังกรสิงโตทองให้เราชมกัน อ่า มาเที่ยวงานงิ้วนะครับอ่าเสียงกลองเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับสักครู่ จะมีเริ่มการแสดงขึ้นนะครับอ่าสนใจสลากการกุศลก็เรียนเชิญจับรางวัลนะหน้าศาลเจ้าพ่อพุเตยนี่แหละครับจับรางวัลที่หน้าศาลเจ้าพ่อพุเตยตรงนี้เลยครับ
นี่คือบรรดา นักแสดงงิ้วนะครับ
ครับเราลุ้นรางวัลกันนะครับ รางวัลพิเศษมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟร้อยสิบไอล้อแม็กนะครับครับเราเตรียมไว้ให้แล้วโชว์อยู่ที่นี่นะครับอ่าเขาเรียกมอเตอร์ไซค์ร้อยเดียว
หนังทุกคนงานมาจาก บริเวณงานงิ้วนะครับ
ผิดยาก
นักแสดงงิ้วนะครับ
แทนกันไม่ผิดครับก็เชิญนะครับมีโอกาสแล้ว อ่าใครสนใจสลากการกุศลก็มาเลยนะครับ หรือจะมาไหว้เจ้าพ่อด้านในก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ อ่าเราทำเป็นก็จะมีงิ้วกับ
นี่คืออุปกรณ์นะครับนี่
มีวินมีวิน
อันนั้นโรงงิ้วนะครับ
มีส้ม มีส้มไหม ใช่นะมีส้มอยู่นี่ป่ะ
บรรดา
มีมีเอาไปเอาไปส่งตรงนี้
พี่น้องมาเที่ ที่ยวงานนะครับ
ส่งส่งลง ส่งลง ครับก็เชิญนะครับอีกนะครับจะมีทางสิงโตมังกรทองนะครับ
ลงนิ้วนะครับลงนิ้ว
ท่านใดสนใจนะครับสลากการกุศลนะครับของศาลเจ้าพ่อพุเตยก็เหลือไม่มากแล้วนะครับ ใบละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
สบายดีครับพี่น้องวันนี้นะครับทีมงานป๋าจอนได้ไปเที่ยวงานงิ้วอยู่ที่ตำบลพุเตย อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับงานงิ้วประจำป
สามยี่สามสลากการกุศล
ีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
วันที่สามได้ยังเอาไปยัง
หกสิบเจ็ด ครับตอนนี้กำลังจะ
เอาได้แล้วอันนั้นแหละมาพัดลมมอเตอร์ไซค์
เริ่มงานแล้วนะครับมานะครับพี่น้องเนี่ยนั้นลงงิ้วครับ
ไปไหนพัดลม อันนี้พัดลม อันนี้พัดลม
เป็นนักแสดง
มอเตอร์ไซค์อยู่นี่
อันนี้เป็นศาลเจ้าครับ
อันนี้กระจายไป
ศาลเจ้า
อ่าเรียนเชิญนะครับสนใจ
อันนี้คือตัวมังกรนะครับเนี่ยมังกร
อ่าครับตอนนี้กรรมการนะครับ หุ่นนางแบบของเราเดินไปแล้วอ่าโบกเลยครับโบกมือโบกเรียกเลย
สวยๆ มังกร สวยๆนะครับอยู่ที่พุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
อ่า กรรมการเราเรียกง่ายครับ อ่า
มานะครับมาเที่ยวด้วยกัน
โบกมือไฟฟ้าก็มีประชาสัมพันธ์
งานงิ้วมีมหรสพเยอะแยะ
สนใจนะครับสลากการกุศลเข้าพระพุทธเตยเหลือไม่มากแล้ว
มีลำซิ่งมังกรนะครับแล้วก็เนี่ยมีนักแสดงตัวนี้ยังไม่แสดง
ครับการหุ่นนะ กรรมการหุ่นนางแบบเราไปครับเอาเราเรียกง่ายครับโบกปุ๊บหันเลย
นะครับ เราก็ดูไปก่อนนะครับมาครับมามาเที่ยวงาน
เอาก็หินปลาก็ได้ไม่เป็นไร หันตลอดอ่าเจอนะครับกรรมการหุ่นนางแบบเราเดินไปแล้วสนใจนะครับร้อยเดียวร้อยเดียวนะครับมอเตอร์ไซค์ร้อยเดียว
เทศกาลงานงิ้วตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ มาครับจากทีมงานป๋าจอสิงโตกำลังจะเริ่มเล่นแล้วนะครับ
แหวนแหวนทองคำ
น้องติดเลยครับโอ้
กำลังจะเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ
ขอบคุณครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ที่อยู่เลย
ผู้เตยนะครับ ตั้งแต่ท่านอยากดูครับ ขอบคุณคณะกรรมการอีกครั้งนะครับที่ให้การต้อนรับทีมงานลูกเจ้าพระยาครับเป็นอย่างดีครับวันนี้ครับ มาดูศิษย์พี่ศิษย์น้องครับ เยาวชนครับ ยังไงครับ สุดท้ายปีนี้สำเร็จหรือเปล่า ครับทำไปแล้วมาดูน้องบอสครับ ห้าขวบครับขึ้นกระบอกกับ น้องแท็กนะครับวันนี้มาดูความสามารถของพี่น้องนะครับ ศิษย์น้องด้วยกันครับ น้องบัวครับโอ้ความแข็งแรงครับดูครับโอ้ยไอ้จ้าโอ้เสียวอ่ะโอ้โห ไอ้จ้า บอกแล้วไม่ต้องการครับ น้องศิษย์พี่ไม่ยอมศิษย์พี่ตามมาโอ้ยน้องครับโอ้โห โอ้ยสาวว่าเสียวอ่ะอ่าศิษย์น้องมามาศิษย์พี่มา อ่าจ้า โอ้ศิษย์พี่มา พี่ใจเย็นๆครับโอ้โห รอก่อนรอก่อนอ่า พี่ตามมาครับโอ้โห เนี่ยโอ้โห เอาเอา ไอ้จ้า พี่ทำได้น้องทำได้ครับโอ้โห โอ้โห อันนี้ถวายท่านสองมือโอ้โห เสียวอ่ะจ้าใจเย็นๆอ่ะช้าช้าหน่อยอ่ะเสียว โอ้โหขอเสียงตบมือเลยครับ โอ้โห
ค
แอบกระดิกหางกระดิกหางกระดิกหางแอบมีใส่เจ้าชู้หน้าดูครับหัวหาง พี่น้องแอบลิปตาแอบ หนุ่มๆหล่อๆสวยๆงั้นเลยครับแถมใจดีนะครับชาวพุทธเตย เดี๋ยวนะครับขอบคุณทีมนักแสดง หลายๆทีมงานนะครับ ทีมงานนะครับหลวงพ่อทองดีนะครับแล้วก็คุณโกป๊อปครับ คุณพ่อพระเทพครับมานี้มาช่วยครับทีมงานพี่น้องครับ โอ้ครับโอ้ย ไปก่อนครับอาจารย์ไงต่อไปไม่ไป แค่ อีกเดือนนึงก็หมดปีมังกรทองปีแล้วรอบท้องมังกรทองครับที่นี่ครับ ให้เลยครับที่แรกครับที่รอบท้องมังกรให้ครับ มาดูครับใครมีดวงไม่ดีมารอบท้องมังกรครับ โอ้ยตัดตัดโอ้ยใจเย็นโอ้ย จ้าจ้าโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวอ่ะ จ้า โอ้ โอ้ยอายา อันแน่แน่แน่ เอาไงต่อแน่ วันนี้เราได้สวยแล้วเราครับ เอาครับเอา มาดูครับ เห็นไหมครับอ่าใครแล้วครับใครรู้ตัวครับจะให้อั่งเปาสิงโตใช่ครับแม่มาแล้วครับวันนี้ครับผม เอาเอาแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับโอ้โห ขอบคุณครับวันนี้บินตรงมาจากลพบุรีครับพลสอน เอา เอาหลังก่อนนะครับ สุดท้ายครับนี่วอลแมนครับ สิทธิ์น้องสิทธิ์พี่ครับแม่แกว่งขาก่อนแกว่งขาไปมาครับ
ตอนนี้สิงโตกำลัง
สิงโตครับเปรียบเป็นสัตว์มงคลครับชาวจีนบอก
เชิดกำลังแสดงอยู่บนลาวนะครับเนาะ
ได้พบได้เจอเนี่ยจะมีโชคมีลาภนะครับ
พี่น้องมาดูเยอะจริงๆครับอยู่ที่ตำบลพุเตยนะครับ
วันนี้ครับมาเห็นตัวเป็นๆนะครับ นี่ โอ้โหไอ้ย่า ใจคอไม่ดี หอบหอบครับ มาไกลเหลือเกินครับ ขอบคุณแรงใจให้นักแสดงนะครับสิงโตอวยพรแล้วครับวันนี้ครับ ขอบคุณครับวันนี้คน ชาวพุทธเตยนะครับสวยๆหล่อทุกคนนะครับใจดีนะครับวันนี้ให้อั่งเปาสิงโตนะครับ ขอบคุณมากครับแรงใจครับ โตครับ โอ้โห
นี่กำลังทำการแสดงนะครับ
โอ้ติดติดตรงนี้ครับ
เชิดสิงโต
ดูสี่บอลเจ็ดครับ เป็นเงินเป็นทองให้พ่อแม่ ครับเฮ้ยหน้าจับผม ตรงนี้ได้ตัวครับเดินมาแน่นอนครับของจริงครับและสำคัญพลาดไม่ได้ เดี๋ยวดูครับสองรอบสามครับ
กำลังเดินเรี่ยไรกันนะครับ
มาแล้วช้าครับ อ้าวสีแดงแนวนี้ครับ ครับ รอบสองอุโมงค์อุโมงค์ทองครับ อ่าใช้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  อ่าสวยงามครับสวยงามครับ
ตอนนี้กำลังขึ้นเสาครับ
ช้าช้าช้าครับ ใช้ข้างหลังด้วยครับ นั่งครับนั่งครับไม่ช้าครับ
ตอนนี้กำลังจะเอา
ไป ขวามือครับช้าครับนี่ครับ
ต้นไม้ผ่า
อ่า เอาออกครับ แล้วก็เก็บไว้ครับ อ่าครับเหลือสี่ชุดนะครับช่วยครับ อ่า เอาแค่ตัวแม่กระบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลอกหลอกหลอก แม่ ได้ได้ครับสามพันครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังต่อตัวเด็กเล็ก
น้องบัวครับตัวฐานของอาร์มครับนั่นแน่มีติดมีติด บัวครับความแข็งแรงครับดูครับตัวไล่หมดครับ
มีการต่อตัวนะครับ เอาขึ้น
อ่าครับทีหลอกไม่มีหลอกนะครับนี่ครับนิ่งจึ๊บเลยครับ เลยครับ อ่าไล่กระบอกสิงโตครับเอาเชือกไล่กระบอกครับ เดี๋ยวเด็กเยาวชนก็จะหาเองให้คิดดีครับฟังฟังดี บอสจากทางเทพเจ้านะครับขอบคุณท่านใจท่านในทีนะครับที่ ให้การต้อน
ตอนนี้สิงโตกำลัง